นวัตกรรมที่ช่วยให้น้องวัวผลิตลูก P-sync
พลาสเตอร์ฮอร์โมนติดผิวหนังวัวกระบือ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับในรายการ NIA Awesome Box นะคะ ทางช่อง
NIA Channel นะคร
นี่ วันันี้เจออินฟลูเอนเซอร์พลอยสาวสวยแล้วก็
บ กับ น้องอีฟเป็นคนธรรมดาไม่ใช่อินฟลูใดๆ
อีพลังนี วันนี้เราไม่ได้เจอกันนานมากแล้วนะ ตั้งแต่เทปแรกๆป้าของซีซั่นหนึ่งฉันก็ไม่ได้ออกมาเลย
ใช่ คือฉันหายหน้าหายตาไปเลย
เพราะเธอไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหมล่ะ
มีหลายเทปที่ฉันมาแต่เขาไม่เอาออก
เอาเหรอเธอมาเหรอ อ่ะวันนี้เรามา Awesome Box เราไม่ได้มานาน
อืม
เราก็ต้องเล่นเกมอะไรที่มันแบบสนุกสนุกป่ะ
เกมอีกแล้วหวังอย่างเดียวหวังอย่างเดียวไม่เปื้อน
ก็ต้องเล่นอยู่แล้ว เปื้อน
เปื้อนอีกแล้ว
เปื้อนอีกแล้ว เดี๋ยว
มาทุกทีเปื้อนทุกรอบ
อุ้ยแต่วันนี้เราแต่งเป็นแต่งตัวเป็นสาวคาวบอยนะ
นี่คาวบอยยังไง
เดี๋ยวเราไปดู mission กันเลยดีกว่าค่ะ เออ
Mission ในวันนี้เราจะให้อินฟลูเอนเซอร์ของเรา แข่งขันกินวิบากกินของที่ทีมงานจัดไว้ให้ ใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะไปเลย
แล้วปุ๊บไปไหนเดี๋ยว ตบดิเหรอ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ
ของฉันได้เยอะกว่า
บีบเองแท้
ทำไมชิวจังช่วยเป่าเลย
ๆชนะแล้วเนี่ย
อุ้ยไม่ได้แล้วเป่าไม่ได้แล้วอ่ะ
ขอใช้ตัวช่วย
เธอ
อ่ะวิ่งวิ่ง
เธอเธอ ดูดูหน้าดูสิ
กินสิ
ทำไมกินชิว
อยากซึมซับรสชาติ
เธออยากกินหน่อยไหม อืม เอาโมโก
มันกินหมดแล้วยังไม่หมดอีกนี่หมดไปสี่ลูกแล้ว หิวก็หายหน้า
แพ้เร็วๆเดี๋ยวแพ้
ได้ผู้ชนะแล้วของรางวัลล่ะ
โอเค <laughs> อะไรเป็นอะไรอะ
ฉันดีใจไงฉันชนะ
ก็แค่เธอก็แค่ชนะเพราะเธอกินเก่งกว่าฉันไงเพราะเธอปากใหญ่ปากกว้างกว่า
แน่นอน เออใช่ฉันเป็นแบบนั้นแหละ
<laughs> แต่ว่าวันนี้ mission วันนี้เกี่ยวอะไรกับนมวัวเพราะเอาก็เมื่อกี้กินวิบากไง
ทำไมต้องนมวัวอ๋อเมื่อกี้ เธอยังไม่ทันได้กินนมวัวเลย
<laughs> ว่าวันนี้เราแต่งตัวเป็นสาวคาวบอยด้วยไง
คาวบอยอีกแล้วก็บอกอยู่มันมันมีคาวบอย
<laughs> เกี่ยวอะ โอเค อ่ะเราว่าต้องมีอะไรที่เป็นนวัตกรรมในกล่อง Awesome Box แน่นอน
อ่ะ ที่เป็นเกี่ยวกับ
วัววัว
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราให้เธอเปิดดีกว่าเพราะว่าฉันชนะฉันก็ไม่ต้องออกแรงแล้ว
<laughs> หรอโอเคได้นั้นเรามาเปิดกล่อง Awesome Box กันเลยดีกว่าวันนี้จะมีนวัตกรรมอะไรเปิดเลยปะ
รออยู่
<laughs> และนวัตกรรมเลิศๆในวันนี้ก็คือ
ก็คือ
คือ
P-sync อุปกรณ์เหนี่ยวนำการเป็นสัตว์แบบพลาสเตอร์ฮอร์โมนติดผิวหนัง
นี่เขาเป็นแบบอุปกรณ์ที่เอาไว้แปะเพื่อให้เป็นแบบฮอร์โมนให้ให้น้องวัวเป็นสัตว์หรอ
นี่ ให้แบบว่าน้องเขาติดสัตว์อะไรอย่างนี้
เรามาดูของ packaging เขาก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะนี่
เขาเป็นแบบหุ้มๆแบบนี้นะแต่ว่าเราจะบอกว่าวันนี้เราให้ข้อมูลด้วยตัวเองก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านวัวเราก็เลยมีคนมาให้ความรู้ข้อมูลข้อมูลเข้าใจนะขอต้อนรับอาจารย์อั้นค่ะ
อ่า ใช่ อ่า
เย้
เฮ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
เชิญเชิญตรงกลาง
สวัสดีครับ
เชิญตรงกลางเลยค่ะ
เลยครับ
ครับผมชื่อวิวัฒน์พัฒนาวงศ์ครับเป็นอาจารย์ประจำที่คณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ
อ๋อ
ก็เป็นคน
ค่ะ
พัฒนานวัตกรรมชิ้นนี้นะครับแล้วก็ได้ถูกถ่ายทอดให้กับบริษัทเอกชนเพื่อทำตลาดอยู่ปัจจุบันครับ
ทำไมอาจารย์ถึงทำตัว P-sync ตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
อ่าโอเคมันเริ่มต้นจากปัญหาของพี่น้องเกษตรกรก่อนว่าวัวบ้านเราเนี่ยมันจะมีวงรอบการตกไข่ทุกยี่สิบเอ็ดวันถ้าเกษตรกรไม่สามารถจับวงรอบตัวนั้นได้นะครับเกษตรกรจะเสียโอกาสในการผสมเทียมไป นะครับซึ่งมันทำให้ไม่ได้ลูกโคเมื่อไม่ได้ลูกโคก็ไม่ตั้งท้องก็ไม่มีน้ำนมออกมาให้เรา นะครับเพราะนั้นเองตัวเนี้ยพอดีเราได้รับงบวิจัยจากทางภาครัฐนะครับเพื่อพัฒนาอุปกรณ์ที่ทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศก็มาเป็นเจ้า P-sync ตัวนี้ครับ
ตอนที่เขาตกตกสัตว์ครับ
ตกไข่ครับ
ตกไข่
สัตว์ตกสัตว์
ตกไข่พร้อมเป็นสัตว์อ่า
เอ้ยตกไข่เขาจะตกพร้อมกันไหมฮะทุกตัวในยี่สิบเอ็ดวัน
อ่าไม่ทุกตัวไม่ไม่เสมอไปครับบางตัวอาจจะมาก่อนมาหลังแล้วแต่เลยแล้วแต่อายุของตัวแต่ละตัวด้วยนะครับเพราะนั้นอุปกรณ์ตัวนี้มันสามารถที่ให้แม่วัวทั้งฝูงเนี่ยสามารถเป็นสัตว์พร้อมกันได้ในทีเดียว
อ๋อ อ่า
สะดวกการจัดการฟาร์มง่ายขึ้นอย่างเช่นว่าจะต้องการให้เกษตรกรต้องการวางแผนให้น้ำนมมันออกปริมาณเหมาะสมกันตลอดทั้งปีก็สามารถวางแผนได้
อืม
หรือกรณีวัวเนื้อก็สามารถวางแผนผลิตลูกในออกเป็นช่วงแต่ละเดือนแต่ละเดือนได้นะครับ
ก็คือการควบคุมปริมาณของ
ใช่
น้องวัวด้วยแล้วก็ทำให้ไม่ขาดตลาดด้วย
ถูกต้องครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้วิธีการใช้ใช้ยังไงบ้างครับ
เราก็มีโปรแกรมให้ใช้นะครับโดยสามารถ
อ่ามีโปรแกรม
พอแกะมาเนี่ยปุ๊บไอแผ่นฮอร์โมนเราเนี่ยมันจะเป็นแผ่นพลาสเตอร์นะครับมันจะแตกเหมือนในตัวพลาสเตอร์ยาเลย
อ๋อ
มันจะมีตำแหน่งให้ยาอยู่นะครับยกหางวัวมาปั๊บนะครับตัวนี้จะเป็นอวัยวะเพศของวัว
ครับ
นะครับของวัวตัวเมีย นะครับแล้วตัวนี้จะเป็นโคนหาง
อ่า
บริเวณโคนหางตัวนี้มันจะมีเส้นเลือดใหญ่อยู่ตัวหนึ่งแล้วก็เอาทำการพลาสเตอร์เนี่ยแปะเข้าไปเพื่อให้ตัวฮอร์โมนมันซึมเข้าไป
อ๋อโคนหาง
อ่า
ลองดูให้หน่อยได้ไหมคะ
อ่าได้ครับนะครับ
อันนี้ใช้วัว แม่วัวหรือว่าพ่อวัวใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันก็จะมีตำแหน่งที่ให้ตัวยาอยู่ตรงนี้อยู่
อ๋อนี่อันนี้คือตัวยา
มันเป็นในตัวฮอร์โมนแบบผง
อ๋อแล้วอย่างนี้เพื่อนหนูติดติดไปแล้วจะเป็น
อ๋อไม่อันนี้อันนี้เป็น prototype เราให้มาสำหรับโชว์เฉยๆ
อ๋อ
ไม่ใช่ตัวจริงไม่ใช่ตัวจริงไม่งั้นเดี๋ยวน้องเขาตกไข่ขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องนะฮะนะครับทำความสะอาดนิดนึงแล้วก็ติดเข้าไปแล้วก็พันทิ้งไว้
ครับผม
อ่า
ครับประมาณ เจ็ดวันตามโปรแกรมจากนั้นเราก็ทำการฉีดยาตามโปรแกรมเลยมันจะมีตามโปรแกรมที่บอกมานะครับในโปรแกรมตัวนี้ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างเมื่อครบเจ็ดวันนะครับเราก็ถอดแผ่นฮอร์โมนออกตัดทิ้งเลยประมาณวันที่เก้าช่วงเย็นแม่วัวก็จะเป็นสัดแล้วผสมเทียมได้ละเอาลงก็ได้ครับไม่เป็นไรครับเสร็จแล้วครับ
อ่ะ
กลัวเมื่อย
แม่วัวเมื่อยเหรอ
นะครับ
ไม่หัวเมื่อย
นะครับแต่ถ้าพี่ๆเกษตรกรไม่อยากสะดวกนับตอนนี้แล้วก็มีแอปพลิเคชันให้
อ่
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 า
า
า
ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่า
search ได้เลยครับใน Google Play ว่า P-Sync ก็จะขึ้นโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาให้ก็สามารถกรอกวันเวลาเข้าไปนะครับแล้วตัวแอปตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นมาว่าทำอะไรวันไหนวันไหนตามโปรแกรมเลย
แต่เมื่อกี้พลอยสังเกตมี คิว อาร์ code อยู่ที่แผ่น
ผลิตภัณฑ์ใช่ครับ คิว อาร์ Code ตัวนี้เราจะลิงก์เข้า
อันนี้คือช่วยอะไร
Facebook บริษัทครับเวลาสั่งซื้อเพิ่มอะไรอย่างนี้หรือว่า
อ๋อ
สงสัยอะไรก็สามารถติดต่อที่แอดมินของบริษัทได้
และความเป็นนวัตกรรมของตัวเนี้ยค่ะพี่
โอเคเจ้า P-Sync ตัวนี้เราได้รับ การประสานงานจากทาง NIA มาว่าให้ลองส่งเข้าประกวดไหมเราก็ส่งเข้าประกวดในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วได้รางวัลชนะเลิศด้านการออกแบบนวัตกรรมเป็นนวัตกรรมออกแบบใหม่ล่าสุดเลยรางวัลดีไซน์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาแล้วได้รางวัล
ค่ะ
AdTech Connect ชนะเลิศเหมือนกันในการนำเอาเรื่องของนวัตกรรมไปใช้กับเกษตรกรให้เห็นผลขึ้นมาครับซึ่งเป็นสองรางวัลจาก NIA
เลิ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ศ เลอค่ามากเนี่ยค่ะ
เราเคยมีงานวิจัยตัวหนึ่งเราลองเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมพวกนี้ไปยกระดับกับเกษตรกร
ค่ะ
แล้ววัดดูผลตอบแทนด้านเศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่เกิดขึ้นเราพบว่ามันสามารถเพิ่มการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจชุมชนได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ
อืืม
ม
จากการเข้ามาจัดการปรับรูปแบบการผลิตแบบใหม่
ถ้าใครสนใจอยากแบบสั่งซื้ออะไรเงี้ยค่ะ
อ่าก็สามารถติดต่อทางออนไลน์ของเราคือ Facebook บริษัทน้ำเชื้อว่องไว
อ่า
ซึ่งเป็นบริษัทที่ transfer เทคโนโลยีจากมหาลัยแม่โจ้ทำตลาดอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีช่องทาง ไอ จี Facebook Shopping Lazada มีหมดเลยเดี๋ยวฝากทาง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น
NIA ขึ้นลิงก์ให้เลย
เดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวขึ้น
นะครับ ตอนนี้เราใช้ในประเทศไทยอยู่นะครับแล้วก็ขายในประเทศไทยกับเกษตรกรอยู่อนาคตเรากำลังดิวตลาดอยู่
ค่ะ
สองสาม เจ้านะทั้งทางเพื่อนๆบ้านที่สปป.ลาวเอ่ยที่พม่าเอ่ยนะครับ
เรามีกิจกรรมไหมรอบนี้ไม่มีใช่ไหม
อ๋อมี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 
มีไหมมี
นี่นี่
ไหมคะมีแจก
ไหมเธอ
ผมเตรียมมาแจกเตรียมมา
ไหมคะ
อ่
อ่
แจกอ่า
า
าลืมแล้วเกือบลืม
สามารถเข้าไปทักที่บริษัท Facebook สัตว์เชียวไว้ว่ามาจาก NIA มาจากโครงการ
อ่า
ค่ะ NIA Awesome Box ค่ะ
ของ เอ็น ไอเอ ใช่ครับอ๋อเรามีอยู่ห้าชุดนะครับเข้าไปแจกฟรีพร้อมชุดห้องยากรหมดเลยนะครับ
ห้าชุดนะครับ
อ๋ออ่ะโอเคห้ารางวัลนะคะคำถามต้องให้คนมาเล่นแบบตอบนิดนึง
วงรอบเฉลี่ยแม่วัวเนี่ยเป็นสัตว์กี่วัน
อ่าฉันรู้ฉันรู้
อ๋อต้นรายการต้นรายการต้นรายการจะบอกว่าอะไรนะ
ฉันรู้
ใกล้ๆกันแล้วมั้งนะประมาณนั้นอ่า
อ๋อ โอเคโอเคได้เลยก็วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์อั้นมากนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ที่มาให้ความรู้เราในวันนี้เนาะแล้วก็ขอบคุณสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่า NIA ด้วยที่สนับสนุนโครงการดีๆแบบ
อ่า
ครับ
นี้แล้วก็สนับสนุนนวัตกรรมดีๆแบบนี้มาให้กับรายการ
ครับ
Awesome Box ของเราด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับกับรายการ NIA Awesome Box นะครับในช่อง
Awesome Box ค่ะ
เอ็น ไอเอ
NIA Channel ค่ะทุกวัน
Channel นะครับ ศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงครับ
อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะกับอาจารย์อั้นด้วย
ครับ
ครับผม
โอเคค่ะบ๊ายบ
บ๊ายบ
สวัสดีครับบ๊าย
าย
าย
บาย